เราลองมาหัดตั้งคำถามกันอีกนะครับ ระหว่างภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะครับ ผมยังพูดเรื่องกินข้าวนะครับ ยังไม่หนีไปไหนนะครับ วันนี้ตั้งคำถามว่าคุณได้กินข้าวแล้วใช่ไหมนะครับ มีให้เลือกสองข้อ ระหว่างข้อหนึ่ง Have you eaten rice กับข้อที่สอง Did you have eaten rice ข้อไหนถูกต้องนะครับ มีให้เลือกแค่สองข้อเท่านี้นะครับ ถ้ามากกว่านี้ก็พูดได้ครับ แต่ว่าให้เลือกแค่สองข้อ ท่านจะเลือกข้อไหนนะครับ เชิญตอบใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วผมก็จะมาเฉลยให้ในคลิปถัดไปนะครับผม แล้วเราก็มาดูคำเฉลยกันนะครับ กับคำถามที่ว่าคุณได้กินข้าวแล้วใช่ไหม แต่งเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งนะครับ Have you eaten rice นะครับ ที่ตอบข้อนี้ก็เพราะว่าการเปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถามนั้นนะครับ ถ้ามี verb to have อยู่ในประโยคบอกเล่าก็ให้เอา verb to have ขึ้นหน้าประโยคได้เลย เพราะเดิมทีนั้นประโยคบอกเล่าก็จะเขียนว่า you have eaten rice นะครับ ซึ่งเมื่อเราจะเปลี่ยนเป็นประโยคคำถาม เราก็เอา have ขึ้นหน้าก็จะได้เป็นประโยคว่า have you eaten rice ดังนี้นะครับ